คือต้องต้องเปิดรับสื่อค่ะเพราะมันเป็นช่วงที่เราต้องรับข้อมูลแต่ว่าให้เลือกรับข้อมูลเท่าที่จำเป็นนะคะเราก็ให้ให้คิดเสมอว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะเพราะฉะนั้นการเปิดรับเนี่ยมันใช้พลังงานไปเยอะแล้วมันเก็บพลังงานไว้นะคะเพื่อทำอย่างอื่นบ้างจริงๆแล้วเป็นการพักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การที่สมองเราเปิดรับตลอดเราเราไม่ได้พักเลย
เราเหนื่อย
เราเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยร่างกายมันจะตื่นตัวอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการการพักผ่อนเพราะฉะนั้นเรื่องสื่อนี่แนะนำรับเท่าที่จำเป็นแล้วก็ช่วงที่ไม่ไหวจริงๆนี่ปิดได้เลยนะคะ
ค่ะหยุดพักบ้าง
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยหยุดพักบ้าง
ค่ะ
นะคะไปมีกิจกรรมอย่างอื่นในครอบครัว
ค่ะ
ถ้าเราเป็นครอบครัวนี่อยากจะบอกเลยว่า พยายามจัดสรรนะคะให้มีช่วงเวลายิ่งในบ้านที่มีเด็กนะคะคือเด็กเนี่ยเขาจะต้องการความเคยชินเดิมๆสักนิดนึง
อืม อย่าเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมไปซะจนเขารู้สึก
อย่าเปลี่ยนไปจนเขาเขาอันนี้จะเป็นผลกระทบกับเด็กเยอะเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ที่ยังมีลูกเล็กแม้แต่ในเด็กที่เป็นวัยทารกอะค่ะ
ค่ะเขารับรู้ได้
เขาก็เขาก็รู้สึกได้ในสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าตัดส่วนนี้ออกไปบ้างแล้วทำให้เวลาครอบครัวของเราแม้ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
แน่นแฟ้นมากขึ้น
ยังคงอยู่ <laughs> นะคะยังคงอยู่แล้วเด็กก็จะยังเชื่อมโยงเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกได้ว่าเออน้ำก็ขึ้นนะอันนี้ก็เปลี่ยนอันนั้นก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างในครอบครัว
ที่ยังเหมือนเดิม
โดยเฉพาะกับพ่อแม่ที่เหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้มีความหมายกับเด็กมากคือเด็กเนี่ยจะใช้อารมณ์ความมั่นคงอันนี้ผ่าน
ค่ะ
ทางจิตวิทยาเราเรียกมันเป็นพลังงานที่ได้เติมจากพ่อแม่เพราะฉะนั้นพอคุณพ่อแม่มีกิจกรรมเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะเราไม่ต้องไปอยู่กับสื่อมากด้วยเราก็จะมีเวลาในครอบครัวของเราทำนั่นทำนี่กันนะคะเท่าที่เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ